นางงามแคมโบเดียที่อิงฟ้าเตะชุด เป็นกูเหรอ กูไม่เตะผ้าหรอก กูเตะก้านคอแม่งเลย
ร้อนเดือดสนั่นไปทั้งโลกโซเชียลเลยทีเดียวค่ะ กับเรื่องราวของสาวอิงฟ้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ที่ใช้เท้าไปเขี่ยชุดของมิสแกรนด์แคมโบเดีย จนกลายเป็นดราม่าเดือดซัดกันนัว งานนี้นะคะ บอสใหญ่ณวัฒน์ก็ไม่ปล่อยให้ดราม่าอีกต่อไป ออกมาตอบเคลียร์ครบจบม้วนเดียวเลยนะคะ ว่าอิงฟ้าและมิสแกรนด์แคมโบเดียไม่ถูกกันจริงไหม ซึ่งเรื่องราวดราม่านี้นะคะ เกิดขึ้นจากเมื่ออิงฟ้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ และรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง พร้อมกับนางงามมิสแกรนด์อีกหลายคน ได้ร่วมงานเฟ้นหามิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบสี่ โดยช่วงหนึ่งของการประกวดมิสแกรนด์แคมโบเดียได้เดินมาที่จุด mark จากนั้นก็สะบัดชุดของตัวเองตรง mark ที่อิงฟ้าต้องยืนอยู่ จนทำให้อิงฟ้าต้องใช้เท้าเขี่ยชุดของนางงามมิสแกรนด์แคมโบเดียออกไปทำเอาโลกโซเชียลเกิดดราม่าสนั่นทั้งฝ่ายที่ถล่มยับอิงฟ้าไม่เห็นด้วยกับการที่อิงฟ้าใช้เท้าเขี่ยชุดมิสแกรนด์แคมโบเดียอย่างแรง ขณะที่อีกฝ่ายเข้ามาจวกยับมิสแกรนด์แคมโบเดียว่าสะบัดผ้าเพื่ออะไร ในเมื่อเวทีก็ลื่น และก็รู้ว่ามีเพื่อนเดินตามหลังตาม blocking ไม่ได้เดินคนเดียว พร้อมตั้งข้อสงสัยว่าอิงฟ้ากับมิสแกรนด์แคมโบเดียไม่ถูกกันจริงหรือเปล่า ร้อนไปถึงณวัฒน์ไม่ปล่อยให้ดราม่านาน ออกมาเคลียร์ดราม่าทั้งหมดม้วนเดียวจบว่าการที่อิงฟ้าใช้เท้าเขี่ยกระโปรงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะชุดมันขวางที่ยืน ถ้าเป็นผมก็ใช้เท้าเขี่ยเหมือนกัน ซึ่งการที่อิงฟ้าใช้เท้าเขี่ยก็ดีอยู่แล้ว เพราะอิงฟ้าฉลาดใช้สมอง ถ้าก้มลงไปจับต้องก้มลงไปลึกมาก และจะให้อิงฟ้าเอามือลงไปหยิบชุดมันก็ไม่ได้ เพราะชุดมันเป็นผ้าสบายมีปีก ซึ่งผมก็เขี่ยชุดเป็นประจำเวลาถ่ายรูปกับนางงาม เพราะชุดนางงามส่วนใหญ่มันจะยาว จึงต้องใช้ขาค่อยๆเขี่ย ไม่งั้นไปเหยียบชุดเขาก็ไม่ดี แล้วการที่อิงฟ้าใช้เท้าเขี่ยก็ถูกแล้ว ดีกว่าเหยียบบนชายผ้าแล้วดึงกันเดี๋ยวก็มีปัญหาอีก พร้อมยืนยันอิงฟ้ากับมิสแกรนด์แคมโบเดียไม่ได้มีปัญหากัน พร้อมถามกลับคนที่ดราม่าว่าการใช้เท้าเขี่ยกระโปรงผิดตรงไหนดราม่าไปเรื่อย เรียกว่าบอสณวัฒน์ก็ออกมาเคลียร์ชัดม้วนเดียวจบแล้วนะคะว่าอิงฟ้าและมิสแกรนด์แคมโบเดียไม่ได้มีถูกกัน และการใช้เท้าเขี่ยชุดนางงามก็เป็นเรื่องปกติจ้า แถมยังมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งชื่อว่าครูปริณก็ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อกรณีที่อิงฟ้าใช้เท้าเขี่ยชุดนางงามของมิสแกรนด์แคมโบเดีย ซึ่งบอกเลยว่าแซ่บเวอร์จนต้องปรบมือให้รัวๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปวิดีโอกันค่ะ
นางงามแคมโบเดียที่อิงฟ้าเตะชุดนางงามเคียแคมแคมโบเดียใช่ไหมเป็นครูเหรอกูไม่เตะผ้าหรอกกูเตะก้านคอแม่งเลยถ้าเราดูนางงามหรือว่าเดินดูนางแบบก็ตามเถอะถ้า โซนที่มันเป็นโซนเราหรือวินาทีที่เราต้องโชว์ตัวเราคุณสะบัดไปเถอะค่ะคุณจะตีลังกาไงก็ได้ แต่จุดที่เราเห็นนั่นน่ะมันคือการรวมตัวถูกไหมการรวมตัวหมายความว่ามันจะมีจุดมาร์คของแต่ละคนที่ต้องยืนหมายความว่าพื้นที่มันค่อนข้างจำกัด ทีนี้มันก็จะเกิดสองแง่ขึ้นมาเมื่อพื้นที่จำกัดคุณอยากให้แสงอยู่ที่ฉันคุณก็ต้องจริตจักร้านอยู่ในท่าของคุณไม่ใช่คุณจะตีลังกมลังกาให้เพื่อน ได้รับผลกระทบนั้นไปด้วยบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะเขาก็แค่อยากจะให้ เห็นชุดเขาสวยก็เลยสะบัดนะคะเขาอาจจะไม่คิดอะไรเลยแต่ความไม่คิดอะไรเลยนั้นมันจะมี คำว่า คิดไม่ดีกับไม่คิดอะไรเลยมันเหตุมันมันมันมีตรรกะใกล้ๆกันมันเลยทำให้คุณลืมมองมารยาทบนสแตนไปไงแต่ถ้าเรามามองในมุมของอิงฟ้าล่ะทำไมอิงฟ้าไม่ก้มไปขยับผ้าทำไมอิงฟ้าเวลาตรงนั้นคุณไม่กี่วินาทีตรงนั้นคุณต้องมีสปิริตที่จะจัดการทำยังไงให้บางสิ่งบางอย่างไม่บังพื้นที่ฉันนี่คือจุดของฉันอ่ะมันมีเหตุให้เกิดไงถ้ามันไม่มีคนก่อเหตุมันก็จะไม่เกิดเหตุต่อมาเนาะถ้าถามเป็นตัวครูครูทำยังไงครูก็เท้าเขี่ยนั่นแหละ มึงบังมาหน้ากูก็เขี่ยสิถ้ากูไม่เขี่ยแล้วเกิดกูก้าวขาไปลื่นขึ้นมาขาพลิกงานกูที่รออยู่ทำไงอ่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็คือความคิดเห็นของบอสใหญ่ณวัฒน์และคุณครูปริณค่ะ ที่มีต่อกรณีดราม่าอิงฟ้าใช้เท้าเขี่ยชุดนางงามของมิสแกรนด์แคมโบเดียค่ะ เรียกได้ว่าใครที่ยังดราม่าอยู่ก็ตามนี้เลยนะคะทุกคน
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ